สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ NETNoIz วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมเคาท์ดาวน์ครบรอบ 7 ปีนะ หน้าตากิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ผมเดาจะไปเดือนเดือนไปเรื่อยๆ ไม่สิครับ ไปแต่ละวันแต่ละวัน ครบตามกำหนดแต่ละวันก็ได้ของประมาณนี้นะครับ ถือว่าสมควรเลยนะ แต่เด็ดไปกว่านี้ก็คือ การันตี 5 ดาวเลยนะกอการันตี 5 ดาว แสงมืด เดวิลมอน ซูเปอร์เอนเจมอน หินหลอม และคัมภีร์อีก 15 ม้วน ถือว่าใช้ได้ดีมากเลย และมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะ นั่นคือ Happy New Year รวมกิจกรรมทุกสุดมัน ต้อนรับปีใหม่ ก็คือ 2021 นั่นแหละ นี่เลยครับ รูปร่างกิจกรรม ล็อกอินก็มี เปิดดัน อันนี้ดีมาก เปิดดันอันนี้ มีทั้งเดวิลมอน เรนโบว์มอน แองเจลมอน กิจกรรมเข้าฟรีโดยไม่เสียพลังงานก็มี ถือว่าเด็ดมากเลยนะ ก็เลยประมาณนี้เลยนะครับ เวลานี้เปิดประมาณนี้นะ ให้ผมเดาน่าจะวันเดียวปะ นี่ ลิทเบอร์มอนจะเปิดตามเวลานี้นะ สลับเวลาสลับวันไปเรื่อยๆ ตามเวลาก็คือ 8 โมงถึง 9 โมง เที่ยงถึงบ่ายโมง และ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ เปิดดึกพอสมควร นี่กิจกรรมที่ 4 EXP คูณ 2 EXP คูณ 2 และมานาคูณ 2 นะ ถือว่าอันนี้ดีใช้ได้สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ มันดีมาก ของทุกอย่างบวกคูณ 2หมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวมีคลิปที่จะมาเปิดสกอร์ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยผมจะดองเอาไว้แล้วเปิดทีเดียว ผมเชื่อว่าต้องได้5ดาว เพราะว่ามันมีสกอร์การันตี5ดาว แต่ว่าผมจะเปิดสกอร์เหลืองเนี่ยให้ได้5ดาวให้ได้ แบบ รหัสผมแบบฟรีจัดอะ แทบจะไม่มีเลยนะ ฟรีแบบผู้เล่นใหม่ฟรี 100% เพิ่งได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปรีวิวเลย นั่นก็คือ ชื่ออะไรนะ ลูลู and the Gang เดี๋ยวมารีวิวดีกว่า อันนี้ก็ได้ อันนี้พอได้อยู่ พอที่ลูลูจะไม่ตายนะ เพราะมันเพิ่งเลเวล1อัพดาวด้วยเมื่อวานนี้ สวยพี่สวย ต้องเอาตัวแบบไปสัก 2-3 ตัว รีเกตไหม ได้อยู่ มาดูซิว่าลูลูจะไหวไหม แบบเราเร็วกว่านะ ไอ้ กด skill ไม่ติดฮัลโหล ไม่เป็นไร ถอดก่อให้หมดก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งกลางปีก โอเค โอ้โห ติดหมดว่ะ เกือบหมด กลางปีกเลยด้วย ล้างพิษด้วย เลือดเต็มว่ะ โคตรกอด รถเกตตัวเกียร์สวรรค์เลยนะ ใช้ประสบการณ์จากหอให้เป็นประโยชน์ นี่ก็คือการคุมเกตมาสเตอร์นะ ลูลูซับดีมากเลยนะ ลูลูผมใส่รูนเอ็กวิวนะ กิฟฟินเนี่ยไว้ที่หลังไหม หรือว่าอาคาไปเลย ข้าวแมวมาน่าจะ easy กว่านี้ ใช้รับ2มันอึดหรือว่าเราตีเบาวะ ขอหาสักเล็กน้อยแล้วกันนะ แล้วค่อยปิดคลิปประมาณ3ชั้น หรือว่าขึ้น40เลย อ่ะ ลองดูแล้วกัน ทีมนี้ไหวปะวะ มันไหวเหรอ มันไหว อยากลองอินดี้นิดหน่อยวะ damage ไปตบ <laughs> Let's go กอดแตกไม่หมด น่าจะฟีดติดหมดแหละ ความแม่นยำพูดจะไม่ใครคันมาเลย ชิบหาย ความแม่นยำต้อง92 90 93 มันขาดไป 7% อย่างนั้นเลย เป็นไปไม่ได้ อึด ชั้นนี้อึดมาก เกมโว5ฟีดอะไรล่ะ ตี สตัน เปิดเกาะ5ได้ไหมวะ โอ้โห เปิด4เหมือนเดิมเลยวะ ฟีด5แบบสวยๆไป กูขอแหละ โอ้โห มันเป็นอะไรกับตัวกลางวะอยู่อย่างรู้จริงๆเลย เปิดเกาะ เอ้ย ทุย เปิดปีก อัปเกรด2เอาไว้ว่าพีทเนวไว้ที่หลังดีกว่า เพราะยิ่งตีแป้งยิ่งเกิด มันก็จะได้ก่อเยอะขึ้น ไปจบ <laughs> แมวเราตียิ่ง buff debuff เยอะ มันก็ยิ่งตีติขี้แรงนะ จะประมาณนี้ โอ้โห มาเรามาหวังต่อดีกว่าว่า แม่นยำ97 93มันจะสามารถแข็งหมูได้ไหม นั่นไงโอเค อันนี้โอเค แม่ง97มันควรขังแค่ดีกว่านี้ไปใช่วะ แม่ เอาแม่งเลสร้อยไหม <laughs> ให้ตายเถอะนะ มันอึดแปลกๆว่ะ เฮ้ย นี่ลาไหวนะ ชิบหายแล้วนะ มา เหลือตัวเดียวมันจะทำอะไรได้วะอยากพูดจริงๆเลย โอเค เกาะแตกบัฟแอคแท็กไปดิ แมว23,000ขออภัยเสียงโดยรอบด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้ต้องรีบเคลียร์นะ ไม่งั้นจะแจกพิษ ก่อแตก3ก่อแตก4ว่ะ แข็งหมูแบบสวยๆไปน้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยขี้ไม่เป็นไรมีพาวเวอร์ต่ออีกที โอ้โห ฮาปี้ตัวนี้มันร้ายกาจมันเลสร้อย มันใส่ดูนมาปะวะ เก็บมอนให้เยอะที่สุดนะ อย่าให้มอนเข้าเทิร์น เคแจกพี่รัวๆไป ผัวน้ำนี่ต้องเอายัดเดมอนให้ skill เต็มเลยนะ ซึ่งผมก็มีตัวเดียวก็เลยนั่นแหละ มันก็เลย skill ไม่ค่อยคล่องเลย ไม่ค่อยคล่องในที่นี้ก็คือ skill มันมาไม่ทันนะ พาลาดินผมลงแต่1แต่ว่า skill 3เต็มแล้ว เหลือแค่ skill 2 เคียวนี่ไม่มีเลยนะ <laughs> เคียวนี้ไม่มีเลย ก็เลยวน turn ยากนิดหน่อย ปกติมันจะเป็น turn เว้น turn เลย skill
สิ่งดีๆขึ้นมาเริ่มต้นแต่ บัดนี้เป็นต้นไป คิดดีทำดีพูดดีจิตใจดี จิตเป็นกุศลดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีตามมา เวลาวันปีล่วงไป
แข็ง3ไป สวย
ไปแล้ว
กระทุ้งตัวกลางเลย
จะมีเวลาไป
ซ้ายขวาไม่มีเกาะ มันก็เลย ยากหน่อย
สร้างคุณ
อ่ะ ลดเกรดไปอย่างนี้แข็งนั่นแหละ
คิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่มีประโยชน์
ดูก่อน
สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้สิ่งดีๆให้บ่อยๆบ่อยๆ
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 เหมือนกันนะ ตัวไหนเลื่อนล่าสุดวะ
ที่มันเป็น
20,000 12,000เหรอ โอเคโพก
จิตใจที่ว่างไหว ชีวิต
ลดเกรดไปเรื่อยๆ คุมเกรดมาสเตอร์ ไอ้ขวานี่มันต้องมาก่อน ยังไงก็ลดเกรดไปก่อน
ที่แบบเป็นดีแล้ว
โอเค ตายละ เอ้า แม่ง
ที่ดูยิ่งแล้วไม่ว่าแก้ไขได้แล้ว สามารถแก้ไขในปัจจุบัน
ฟีด โอ้โห
ดีเกิดขึ้นได้ให้กับเราทุกคน
แอค93
ดี
แอค100แม่ง
ที่ได้รับ
โอเคครับก็สมควรแต่เวลาแก่เวลาแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องNETNoIz Channel ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย